ก็ต้องขอกราบสวัสดีด้วยผมบีม Nattawat นะครับมาอยู่ในเกม Bee Swarm นี่เกมที่ทุกคนเลยวะที่กูติดมากตอนนี้นะครับ ที่อัดคลิปนี้เพราะว่า รู้สึกว่าถ้าผมเล่น Minecraft ผมต้องตัดคลิปยาวก็เลยลองเอาคลิปสั้นๆมาตัวเองตัดผ่อนคลายหน่อย นะครับวันนี้มาทำอะไรวันนี้มาทำกระเป๋ามะพร้าวเว้ย ตอนนี้ก็กระเป๋ามะพร้าวผม วัตถุดิบครบแล้วเหลือแค่เงินนะผมเพิ่งกลับมาเล่นได้2 อาทิตย์ ของก็ได้เพิ่มมานิดนึง3,000ครับไป ครบแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูวัตถุดิบหน้างานแล้ว เป็นไงกลับมาแล้วของฟูขึ้นเยอะเลยนะครับว่ามีอะไรให้ดูเฮ้ยต้องใช้อะไรครับบ้างต้องใช้นี่นะครับ250 coconut 150 tropical drink 150 red extract 150 blue extract แล้วก็ refreshing vial 2 อันแล้วก็อีก25 billion refreshing ผมก็มีตั้ง10 ขวดเลยนะเพราะว่าตอนนั้นก็ฟาร์มอยู่เนี่ยฟาร์มเอามะพร้าวอะไปทำเป็น tropical drink อะ นี่นะครับนี่ Supreme นะครับ sprinkle นะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมซื้อตอนนี้คุ้มหรือเปล่าแต่ว่าผมก็เป็นพวกรุ่น AFK อะมาโคไว้ทั้งคืนทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันแล้วก็ฟาร์มเงินสัก400 ล้านอะ เฮ้ยอีก10 ล้านอีก10 ล้าน โอ้โหจะได้แล้วจะได้แล้วกระเป๋ามะพร้าวเหี้ยเป้ารอมาตั้งนานจัดมาให้กูดีจัดมาให้กูเฮ้ยจะ5 ล้านแล้วอ่ะซื้อเลยซื้อมาแล้วนี่นะครับ coconut canister canister คุณสมบัติก็คือบวก1ล้าน capacity คูณ 1.25 capacity บวก 400% convert rate คูณ 1.5 convert rate at high บวก 10% instant convert บวก 10% instant white convert แล้วก็บวกอีก 100% ก็คือคูณ2 pollen สีขาว passive มี coconut อันนี้ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรวะอันนี้น่าจะเป็น emergency อันนี้น่าจะเป็นอันนั้นเขาเรียกอะไรวะโล่อมตะเดี๋ยวเราซื้อเลย หุย นี่ได้แล้วเย้ ยืดโคตรเท่อะพี่เป็นโคตรเท่ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมเกมนี้กระเป๋าของที่โกงเป็นกระเป๋าพร้าวทำไมเขาไม่เปลี่ยนเป็นกระเป๋าอื่นสักทีเดี๋ยวก็ว่าเขาขี้เกียจทำเดี๋ยวเราลองหาดู skill มันอ่ะอันนี้คืออะไร5 ever 5 stack ไม่ใช่วะมันคืออะไรวะ5 stack อะไรวะอันนี้เป็น skill 4มะพร้าวนะครับ5ลูกตกใส่หัวก็ combo กับรองเท้ามะพร้าวได้เพราะว่ารองเท้ามะพร้าวนี่ไงรองเท้ามะพร้าวนะครับถ้ามีมะพร้าวตกใส่หัวมันจะวิ่งเร็วขึ้นไม่นิดอะวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลย2 วิก็ combo กันได้มันคือ combo แล้วมันย่อยกระเป๋าให้ไหมย่อยให้ด้วยมันก็เว่าผมไม่ต้องเสียมะพร้าวเลยถ้าใครทำคุยของอีเวนต์หมีดำได้เสร็จแล้วถ้าเรามีกระเป๋าเต็มเราสามารถมารีตรงนี้ได้นะมันจะได้เงินเพิ่มมาโคตรเยอะเลยจาก40 ล้านได้100 กว่าล้านอ่ะเดี๋ยวมาลองโล่อมตะกับตัวอะไรดีวะลงมดไหมเราดูดิว่าเราจะถึงเท่าไหร่สถิติดีสุดผม100นะเอ้ย200มาดูดิ โอ้ยแต่ตอนนี้มัน cooldown อยู่อ่ะโอ้มี step นะผมน่าจะต้องเดินเดินไปก่อนถ้าผมขูดเลยมันจะมดมันจะออกมาเยอะแล้วผมจะเตรียมตัวไม่ทันจริงผมเดินเดินแค่นี้มันก็เพิ่มมาเยอะอยู่แต่ตอนนี้ UI Roblox มันเปลี่ยนไปดูหลอดเลือดกับหลอดซ้ายบนกับขวาบนนี่มันแปลกๆว่ะ นี่ไงมาแล้วมาแล้วนี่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  มะพร้าวตกไม่ทำ damage ด้วยว่ะโคตรโหดอมตะเลยนะครับเวลาเรามีโล่ขึ้นเนี่ยแต่ว่า cooldown 5 นาทีตีปูได้อะไรเงี้ยโกงเนี่ยเวลามาลงมดอ่ะมันก็มีประโยชน์ในทางของมัน พูดอะไรวะ ช่างแม่งอ่ะช่องนี้พูดไปเรื่อยพูดทุกคลิปว่าช่องนี้พูดไปเรื่อยโอ้แม่งเอ้ยมัวแต่วิ่งเก็บมะพร้าวโอ้โหโอ้โหตอนนี้นะครับอุปสรรคในการลงมดตอนนี้ไม่ใช่ก็ว่าผมขุดกว่าจะเต็มหรือว่าอะไรคือกูวิ่งเร็วเกินแล้วมันชอบไปเหยียบไฟตายนะครับ เฮ้ย สถิติ200ก็โอ้ดูเลือดดิ ทีเดียวตายเนี่ยกู นั่นไงไว้ว่าแล้วคลิปนี้นะครับน่าจะมีเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเราติดตามชมได้ที่ช่องวิน Nattawat ครับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบายนี่ครับกระเป๋ามะพร้าวนะครับ